ไดมอนด์แล้วเหรอ
<laughs> ยังไก่อะ นี่
อะไรนะ
ของเยอะ
อยู่ไดมอนด์เหรอ
ตายแล้วไอ้เบิร์ดที่พาลงอะ
อย่า อู้อย่ามาโทษกู
อยู่กับเบิร์ดไม่เป็นไรเบิร์ดพาลงทุกวัน
อย่ามาโทษกูขอร้อง
เอาไว้ลดดาวไอ้เบิร์ดอะเล่นไงเบิร์ดอะ
เกินเกินเกิน อย่าให้มันเกิน
เล่นกับเบิร์ดลดดาวทุกคน
อย่าให้มันเกิน โหดขนาดนี้นะ
Your team's turn to ban.
หืม
เกิน
เสียงแมวเอง ดิกกี้ดิกกี้
ร้องดัง
เอาเปล่าเอาเปล่า
ร้องดังเกิน
ที่บ้านแม่ก็50กว่าตัวแล้วไม่ไหวละ
เดี๋ยว
50กว่าตัวเหรอ
อืมเลี้ยงไม่ไหวแล้วเต็มบ้านหมดละ
เอามันชานมกับชา ไทยไปสองตัวเปล่า
To ban.
สวนสัตว์ป่ะถามจริง
โอ้
Your team's turn to
แม่นี่
มัน
ban.
ฟาร์มเปล่า
ไม่ท้องเหรออย่างเงี้ย
เล่นเล่นเอาเปล่า
Opponent's turn to ban.
ไอ้แบงค์
อะไรออฟไปเถอะมึงอะอย่างมึงต้องออฟละ
อย่ามันเกิน
รูปอะไรก็ไม่รู้นะขึ้นอะตาย
รูปอะไรวะ
ให้เกียรติหน้าตาฮะ
อืม
คนมันหล่อครับน้อง
จะโชว์ skin นั่นน่ะเพิ่งได้มาใหม่นะ
นี่ ก็คนมันโหดต้อง
จะโชว์ skin ว่ะ
แน่นอน มันโหดอะ ทำไงได้
Arena of Valor.
ของมันต้องมี
หายวะ
ลิงว่ะลิงว่ะ
หายไปไหนวะ
มาช่วยดิแบงค์
แดงเปล่าแดงเปล่าวับแดงเปล่า
ช่วยดิ โดนลิงเก็บเนี่ย
หายไปตัวนึง
ช่วยดิ
วอนวอนกูเนี่ย
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาเสียสีวะ
ดี มีด้วยกันสักเสีย
มีเยอะ
Chiến đấu để bảo vệ.
ยิงเดาเดาเย
โชว์โชว์โชว์เสียงภาค skin ไปทีกัน
เฮ้ย
โชว์เสียงภาค skin ไปทีกัน
เฮ้ย เนี่ย
อันนี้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 บอกดิ
บอกขี้เกลือเลย
บอกดิบอกดิ
มันไม่กล้าแล้ว จริง
Thắng không kiêu, bại không nản.
Retreat!
หายไปไหนวะ ลิงกี่อะ โลออกมาได้แล้ว
Lạc
เฮ้ยเฮ้ย บัตรมาบัตรมาบัตรมา
rồi ta sẽ tìm được nàng.
ร้องขอชีวิตดิ
รอดไหม
เดี๋ยวสักสี่ป่ะ
หนียังหมา เมื่อกี้
ดูเรียนตัวเองเถอะไม่ต้องมาส่องแล้ว
กำลังเอ๋อเลยเมื่อกี้สไลด์หนีกำลังเอ๋อเลย
Chiến này không phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
เอาดี
Quét dọc giang sơn
มาดิ เอ้าหายไปแล้ววะ นี่อ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
Chiến thắng đã gần kề.
เก็บ skill ไว้ล้าง
ตื้อตื้อตื้อ
วายกูยังมาช่วย
เกินก็แค่สไลด์เข้ามาแค่นี้นะ
เออ วายกูยัง
ครบหมดทุก skill บอกเลย
skill มีอยู่ skill เดียวนะ
เท่านี้เลยนะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
เกิน
Quét dọc giang sơn.
มาดิลิง มาดิลิงมาดิลิงมาดิลิง
เดี๋ยวป้อมแตกวะ
อ้าว ร้อยเดี๋ยวไปแป๊บนึงยังไม่แตกครับไม่ถึง5 นาทีอะ
อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
เดี๋ยวเรียนบนอะคอยดูเถอะไม่ถึง10 นาทีดูอีกส่งแล้ว
Thắng không kiêu,
ดูด้วยดูเลือดป้อมผมด้วย
bại không nản.
ยังไม่
ทำไมถ้าไม่ไปช่วยนะจริงถามเมื่อกี้
แค่ตวัดดาบไปเมื่อกี้ก็ดิ้นแล้วมั้งดิง
Chiến đấu để bảo vệ.
ดิงเจ้าเดอะเบาอยู่เฮ้ยเรียกพวกเรียกพวก อะไรวะไม่มาช่วยบนเลย จะแฟด
อะไรวะนะทอดทิ้งไม่ได้เลยพ่อหนุ่มอะ
มาสองอ่ะพ่อหนุ่ม นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ลิง
ตายเลย
ลิง ลิง อะไรวะ
Lạc thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
มันลาก อันติไอ้ตูเรียนมาหากู
ร้องเลย ร้องเลย
ไอ้เมดขยะเองเดี๋ยว
ร้องก็ดิ ร้องก็ดิ ต้องไปช่วยมันน่ะล่าง
ดูแลป้อมมึงเถอะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
ป้อมจะแตก
ปี นี่ ปลาหมึกปลาหมึก ฝากหน่อยฝากหน่อยแบงค์บนอ่ะ
Quét dọc giang sơn.
โอ้โหหนีกูอะลิงอะหนีเป็นหมาเลย
นี่
โอ๊ยโอ๊ยตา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 ยเข้าไปทำไมวะเนี่ยโอ้ย
Vẫn chưa kết
นี่เขาเรียกว่าโง่วะ
thúc.
ด่าตัวเอง ไม่ต้องด่ามั้ง
ถึงกับขั้นด่าตัวเองก็เร็วอ่ะ
หิวจัดเลยเห็นเลือดเมื่อกี้ โอ้ ไอ้แบงค์อย่าเพิ่งไล่ไป ไหนแล้ววะ
มันไม่ไปแล้ว
นี่
มันไม่ไปแล้ว
โอ้โหตัวดำไม่โดน
แต่
เออ
ไม่ตาย
ไปจุบกูด้วยโอ้โห อะไรกันเนี่ย
อีวะนะ พอไม่เล่น
ขออย่ามากับเบิร์ด
ให้มันเกิน
ไปแล้วไปหาเพื่อนดิ
ดู อัตรานั่นแน่
ตัวกับตัว
โอ้โหหลานมาเก่งด้วยนะโอ้โห
Không kêu, mãi không nản.
พูดเลย
ร้องร้องร้อง
เลี้ยวจัดแม่เขาตีกันตั้งนานนี่มาตวัดดาบทีเนี้ย
ร้อง
แต่หัวเราะชอบใจหัวเราะชอบใจ
เฮ้ยจะ ขอดิเปิดดิ เน่เน่ เล่นลิง
จริงเลย
เดี๋ยวไล่ลิงกันวะไปนะมึงอ่ะ ไม่รู้นะไปนะ นั่นแน่
เลย
เล่นเล่น
เลย เลย
เล่นเล่น ก็มาดิครับ
Clear minions in Slayer Lane.
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được nàng.
ชะตากรรมวันนี้จะเป็นยังไง
Quét dọc giang sơn.
ลิง โอ้โห
โอ้โหวงแตกเลยโอ้โหอะไรวะน่ะ
หมั ดไม่ถึงเฮ้ยเพื่อนผมโดนเพื่อน ผม
Chiều.
อะไรครับเนี่ย
ชีวิตเล็กไอ้สัส
อะไรกัน
มันจะฝาก
อะไรครับเนี่ย ไอ้หมึก
เอ๊ะอีกแล้วดูจากทรงแล้ว
หมึก
ดูจากทรงนี่ไม่น่ารอด
เดียวคืออะไร
เอ้าฟาร์ม
ฟาร์มมันแบกหมดนะ
ก็แบกอะไรไม่ต้องแบก หนัก
ไม่ต้องทะลึ่งแล้วไม่ต้องทะลึ่งแล้วเด็กอะ
เนี่ยกลางกลาง
นี่เอถ้าเกิดกูไม่อยู่แล้วจริงอะ
ตามมันดิ
เอามาก็มาดิ
เออดิไป
ก็มาดิ ยัง
ไปดิไป
มากูตายแล้วเอาจริง
เออนะ
You have been defeated.
กูนึกว่าจะตามกูมาแต่มันเป็นสไลด์เปิดแหม
เออจังหวะ นี้
มาดิ มาดิ
Kết liễu.
นั่นแหละรู้เรื่อง
Dọc giang sơn.
นั่นแหละรู้เรื่อง
You have defeated an enemy. On my way.
โอ้
Chiến đấu để bảo vệ.
ปอมข้างบนนี่ไม่ได้เลยเนาะปอมข้างบนนะ
แล้วกลางที่ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ลดเลยอะปอมข้างบนอะ
กลางก็ได้
เฮ้ยไม่เน้นป้อม
ปอมข้างบนนี่ไม่มีลดสักแอะเลยอะ
ไม่เน้นป้อมเน้นคิว
ไม่ใช่ป้อมเรานะป้อมมัน
อย่าให้มันเกิน
Thắng không chiêu.
โอ้ย
เน้นคิว
An ally has been defeated.
เน้นคิวไม่เน้นคุย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
อุ้ยเยอะเยอะเพื่อนเยอะเยอะ
An ally has been defeated.
ไฟ นี่เบอร์หน่อย
ร้องอีกเดียวร้องอีกเดียว
นี่
Your team has destroyed a tower.
ไม่เคยร้องหรอก เล่นคนเดียวอยู่แล้วอะไม่เคยร้องหรอก
เกิน
เด้พอบอกป้อมข้างบนไม่ได้เนี่ย
Lạc thần,
ขึ้นไปตีใหญ่เลยเด็กอะ
rồi ta sẽ tìm được nàng.
เฮ้ยลิงลิง
ว่าไม่ได้จริงมันหนุ่มคนนี้
แล้วได้ยังอ่ะ แล้วได้ยังอะ
นุ่นนุ่นนุ่นป้อมล่างก็ไปสองป้อมแล้วนุ่น
ม
ได้ได้
ี
Chiến đấu để bảo vệ.
ได้ จะเจอกัน
ดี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 
เดี๋ยวรอให้เพื่อนมีอยู่ใกล้ๆแล้วมึงก็สไลด์เข้าไปเปิดเลย
อะไรอ่ะกู
เปิดอ่ะ
มึงไง
เปิดขี้เกลือนี่ ก็วิ่งเข้าไปก็โดนแทงตกม้าตายแล้วเนี่ย
เบอร์
Chiến tranh cần phải kết thúc
ลิงมาลิงมา
vì sinh mạng dân lành.
มังกรมังกรรอมังกรเลยลิงไปลิงไปมังกร
อะไรอีกอ่ะ
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะพูดอะไรของเขาวะน่ะ
เอาจริงเอาจริง แม่ง
น่ะเห็นไหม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 
Thắng không chiêu, bại không nản.
เห็นไหม
โอ้โห ตกสกิลกูได้อีก
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ใจเย็น เดี๋ยวก็ตายเอ้าเดือด
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
เจอสับหลอกเข้าไปหนึ่งดอก เฮ้ยลิงมาลิงมาลิงมาลิง
เนี่ย
An ally has been defeated.
มา
Quét dọc giang.
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้โหเข้าไปตัวเดียว
You have been
เน้นๆเลย
โอ้
defeated.
มึงคิดว่ามึงเป็นเก่าจริงไงเป็นตัวเดียวอะฮะ
เกินเกินเกินนี่จะได้กลับบ้านไปบ้าน ไม่บอกต่อว่าเมื่อกี้ กำลังได้ที่เลย นี่ตายตายนี่ คืออะไรวะ
สเต็ปต้องถึงสเต็ปต้องถึง
ถึงที่เกลือ
เฮ้ยวิบวับวิบวับ เออเนี่ยเอาไอ้เหี้ยนี่
หลอก หลอกต้มกูปะเนี่ย
Ultimate.
Chiến tranh phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
An ally has been defeated. Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ทุเรียนบวกไปตีบ้านตีบ้าน
Shut
กลางกลาง
ตีบ้านดี
down.
ตี
ตีอยู่
เออตี โอ้โห damage ฉี่
Thắng không chiêu,
ด้วยต
bại không nản.
Your tower has
ี
ตีอยู่
been destroyed.
ตีเขาตีเขาตี
เอาให้จบเลยวะล่ะ
ตาย
ตายที่เกลือตายที่เกลือเลยมาดิมาดิมาดิ
ปาสกิลว่าเอาไปดีนึกเขินเขิน
มาดิ มาดิ
แก้เขินแก้เขิน
มาดิ โอ้ โหเหนื่อย ที
เฮ้ยกันไว้เพื่อนกันไว้กันไว้กันไว้เพื่อนเพื่อนกันไว้ อะไรวะนะ
ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกนี่
มาแล้วไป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 
เดี๋ยวไป
Rồi ta sẽ tìm được
เออเพื่อนเพื่อนกันไว้เพื่อนเออเอาดิมอเตอร์มอเตอร์ก่อน
โอ้โห
เออ
โอ้โห โอ้เรียบร้อยเลย
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วบอกว่าเดี๋ยวกูจะฆ่ามันเดี๋ยวกูจะฆ่ามันให้ดู
บัตเตอร์ไฟอ่ะ
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
บวกกับมอทอจนจะอันนี้อยู่แล้ว มันเพิ่งมาดิถ้าเกิดมาสองมาพร้อมกันเมื่อกี้ก็ตายคู่ไปแล้ว
ดี
บ้านก่อนบ้านก่อนอ่ะดูเถอะ สามทางอะเก็บใหญ่เบลเลอร์เลย
น่ะน่ะน่ะเออน่ะน่ะเออน่ะรอดแล้วน่ะเออน่ะน่ะน่ะต่อดีน่ะต่อดีน่ะเออน่ะ
เอ้า อันตีไม่ทันตายแยะที่เกลือจริง
ต้องให้บาสแบกกว่าเกมนะ จริง
เกิน
จริงยังรอดเลย
วิทแฮมวิทแฮมอ่ะ
ไอ้อะไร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 บัสอะไรบัสอะไรบัสอะไรบัส
นี่เฮาเอ้ยเด้เด้เด้ต่อยดิต่อยดิ
ถอยเหี้ยอะไรแล้วบอกนี่บอกดิบอกดิบอกดิ
ต่อยดิต่อยดิต่อยดิ
ดิ
ต่อยดิ
ดิบอกดิบอกดิเออไหนแม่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 
เด้
สเต็ปต้องถึงเบิร์ดสเต็ปต้องถึง ไปดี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 
จ้า จ้าเจ็บต้องถึง
ดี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 
เกิน
แต่ใช้หมดแล้วลูก
ตายแล้วแครี่อะ
ถอยก่อนเบิร์ด
แครี่มันจะตายแล้วแครี่มันจะตาย ไม่เข้าเรื่องไม่เข้าราว
เฮ้ย เฮ้ย ดูรถใหญ่เหรอ
ไม่ต้องเฮ้ยเลิกมึง
ดูรถใหญ่เหรอ
Cuộc chiến.
อือหือ
อ่านไม่ไหว
<laughs>
An ally has been defeated. Defeat.